พี่น้องครับเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษรี รัตเลียนะครับซึ่งเป็นรองอธิการของมหาลัยราชภัฏยะลานะครับซึ่งก็ภายใต้โครงการที่เราเรียกว่าโครงการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้จนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำของจังหวัดยะลานะครับซึ่งมีมหาลัยราชภัฏยะลาโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริชัยนามบุรีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอธิการเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักนะครับแล้วมอบหมายให้กับท่านรองอธิการบดีหลายท่านด้วยกันนะครับรับผิดชอบงานแต่ละงานไปนะครับซึ่งตรงนี้เองนี่ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับดร.เกษรีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผม ติดตามเรื่องงานอาชีพนะครับที่ท่านได้ไปส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนในเขตของจังหวัดยะลานะครับแล้วเห็นได้ชัดเจนว่าได้งานได้เงินแล้วก็ได้รับมาเป็นอาชีพได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการขยายผลในส่วนของการขยายผลนี้เองนะครับผมได้ทราบถึงดำริของท่าน ดร.เกษรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสินค้าที่เป็น ผลงานของครอบครัวยากจนเป้าหมายนี่นะครับในการที่จะเสริมคุณภาพนะครับแล้วก็เริ่มมีทักษะในการผลิตมากขึ้นนะครับเมื่อได้สินค้าที่มีคุณภาพที่สามารถที่จะจำหน่ายได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะใช้แบรนด์ของจังหวัดยะลาแบรนด์เดียวนะครับแล้วภายใต้ของแบรนด์นี้เองนะครับสินค้าที่ขายมีรายได้จากแบรนด์นี้นะครับก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะแบ่งเป็นสัดส่วนให้กับบรรดากองทุนหรือมูลนิธิที่อยู่ในจังหวัดยะลาที่ช่วยคนในยะลาอยู่เนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่แยบยลมากนะครับแล้วก็เป็นการดึงความมีส่วนร่วมสร้างความรู้สึกของคนที่อุดหนุนสินค้าดังกล่าวนี้นะครับนอกจากได้ของแล้วได้บุญด้วยนะครับผมได้นำเรียนเพิ่มเติมไปว่าตอนที่ผมเป็นเลขาธิการสปต.นี่นะครับเราปี 2557-58 เนี่ยเรามีสินค้าปันใจนะครับซึ่งเป็นน้ำมือจาก ผู้ผลิตที่เป็นครอบครัวของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับและเราก็ได้นำสินค้าดังกล่าวนี้นะครับพัฒนาจนมีคุณภาพแล้วนำไปจำหน่ายนะครับในการร่วมโครงการสินค้าดีจากชายแดนใต้ตามภูมิภาคตามจังหวัดต่างๆนะครับก็ได้รับความสนใจจากบรรดาพี่น้องประชาชนอย่างมากทีเดียวนะครับแล้วรายได้ตรงนี้ก็จะนำเข้ากับให้กับครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบ คนผลิตนั้นต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำมาแล้วก็ยังต่อเนื่องกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับก็แนวความคิดเดียวกันนะครับอีกอันหนึ่งครับเช่นดร.เกษรีเองเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับจากอว.ในเรื่องของการจัด ระบบการศึกษานวัตกรรมใหม่เพื่อการศึกษานี่นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ท่านดร.เกษรีก็ได้มีการพูดถึงการที่จะเตรียมความพร้อมให้กับเด็กก่อนวัยเรียนนะครับก็คือก่อนเข้าเรียนป.1 ในระดับประถมศึกษาให้กับบรรดาครอบครัวที่อยู่ไกลจากห่างไกลจากโรงเรียนนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านได้ รับอาสาสมัครนะครับครูช่วยสอนเนี่ยให้ไปสอนกับเด็กเหล่านี้เพื่อจะได้บรรยากาศคือคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ความสำคัญกับการศึกษามากขึ้นนะครับเด็กเองก็มีความอยากจะเรียนมีความพร้อมที่จะเรียนนะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับวัยเรียนของเด็กนะครับอันนี้ก็ ผมก็ได้เสริมกับท่านดร.กฤษรีไปบอกว่า ในช่วงเราอยากจะให้ได้โครงการดังกล่าวนี้ซึ่งเป็นโครงการที่ดีเนี่ยท่านได้ใช้บทบาทของบัณฑิตอาสาซึ่งเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับและคนเหล่านี้ก็เคยมีประสบการณ์ตอนครั้งหนึ่งเราเคยให้แต่งตั้งให้เป็นครูชาวบ้านนะครับคอยช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการเรียนของเด็กนะครับโดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมนะครับสอนภาษาไทยเสริมเพิ่มเติมให้กับเด็กในหมู่บ้านซึ่งก็ได้ผลอย่างดีนะครับ